ครับ
ครับสวัสดีครับนี่ก็มีการถอดออกมาในหลากหลายประเด็นนะครับวิเคราะห์เรื่องของสาเหตุแล้วก็ต้นตอปัญหาจริงๆที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสรวมไปถึงแนวทางหลังจากนี้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนบ้างสามแนวทางนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพความขัดแย้งที่เกิดขึ้นรอบล่าสุดแต่ว่ายังไงก็ตามความสูญเสียมันเกิดขึ้นตามมาแน่นอน
อืม สามแนวทาง ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะมาดูอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะจาก ซี พี เอฟ กันบ้างค่ะในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้นะคะทางบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า ซี พี เอฟ ค่ะก็เดินหน้าโครงการ Faster Payment นะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มีทุนจดทะเบียนไม่เกิน ห้า ล้านบาทหรือว่าผู้ประกอบการรายบุคคลนะคะให้ได้รับนะคะเครดิตเทอมภายใน สามสิบ วันแล้วก็ล่าสุดขยายถึงเดือนมิถุนายนนี้ไปติดตามพร้อมกันค่ะ
เซเว่น อีเลฟเว่น เดินหน้าสานต่อโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันเร่งส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลสนามโดยเฉพาะใน สิบแปด จังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดในโครงการ ซี พี ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ตามเจตนารมณ์ของนายธนินท์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์และยังคงเดินหน้ามอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์เครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกลุ่มผู้พิการและกลุ่มเปราะบางรวมถึงพระภิกษุสงฆ์สามเณรในวัดต่างๆทั่วประเทศโดยมอบผ่านมหาเถรสมาคมล่าสุดได้น้อมถวายเครื่องวัดอุณหภูมิเจลแอลกอฮอล์พร้อมน้ำดื่มผ่านกรรมการมหาเถรสมาคมเพื่อส่งต่อให้กับวัดในเขตปกครองทั่วประเทศและที่ผ่านมาได้ถวายไปแล้วรวมสี่วัดประกอบด้วยวัดยานนาวาวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารและวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารในครั้งนี้ศาสตราจารย์ดรพระพรหมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารกรรมการมหาเถรสมาคมรับถวายเครื่องวัดอุณหภูมิเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยและน้ำดื่มจากนายยุทธศักดิ์ภูมิสุรกุลกรรมการผู้จัดการร่วมและประธานพุทธปัญญาชมรมบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น และ เซเว่น เดลิเวอรี่ เพื่อช่วยดูแลสุขอนามัยและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแก่พระสงฆ์สามเณรในเขตปกครองที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ณ วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารตามปณิธานองค์กรร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน
วันนี้ที่ทาง ซี พี โอ เนี่ยเข้ามาก็น่าอนุโมทนาเพราะว่าเข้ามาเสริมกิจกรรมที่เราทำแล้วก็จะทำให้ในยามวิกฤตเนี่ยเราไม่ทอดทิ้งกันมันเป็นสัญลักษณ์ว่าถ้าทุกฝ่ายเข้ามาช่วยกันดูแลคนละไม้คนละมือทุกฝ่ายต้องมาระดมช่วยกัน
ซี พี ออล เราได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนในสถานการณ์โควิดเราก็ได้มีการบริจาคไปที่แพทย์พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์แต่นอกเหนือจากแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทั้งหลายเราก็เล็งเห็นถึงพระภิกษุสงฆ์ซึ่งจะต้องอยู่ในสถานการณ์โควิดนี้เช่นกันเราก็เลยมามอบให้กับพระภิกษุสงฆ์ด้วย
ก่อนหน้านี้ ซี พี อ ได้ส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลสนามใน สิบแปด จังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดพร้อมทยอยส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกลุ่มผู้พิการและกลุ่มเปราะบางที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งด้านสุขภาพและด้านเศรษฐกิจ
เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันก่อนนะครับความร่วมมือร่วมใจที่จะฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่าช่วง
ค่ะ